พบกับ New Yaris Cross รถ SUV ที่เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ พร้อมกับแขกรับเชิญ น้องมีย่าทองเจือ สาวน้อยมากความสามารถ และโรเตอร์ทองเจือ จะมาเผยเคล็ดลับเส้นทางสู่ความสำเร็จที่ไม่เหมือนใคร แล้วพบกันที่งาน All New Toyota Yaris Cross Move to the Max Move ชีวิตไปให้สุดๆ
ในวันเสาร์ที่ 14 ตุลาคมนี้ที่ Toyota นนทบุรี สาขารัตนาธิเบศร์
แล้วพบกันนะครับ
แล้วพบกันนะคะ